โลกได้เอ้ยกลัวฮันนี่ไปดีกว่า
เซิร์ฟอะไร ของโคโลราโด
เซิร์ฟออกกี้แหละ
โอเค
เฮีย ไอ้เย้เป็ดโลกหมด เดี๋ยวร้อยนัดเอง อีเก้าสามอา ตังเน็กสี่ห้า แล้วอะ รายการหนึ่งนัดเอาไปลุ้นเอาในอนาคต <laughs> กูได้เกิดตรงดินนะมึง
เออ
เกิดตรงดิน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
What? What?
ตายหนึ่งเว้ย ตายสองเว้ย
เซิร์ฟหกแล้วนะเซิร์ฟหกแล้วนะ
เออเร็วท่านของเต็มบ้านเลย
กูวิ่งครับ ไปเรื่
หน้าบ้านมีหนึ่งหน้าบ้านมีฟิรุสหนึ่ง
ของเต็มหรือของกาก
ของเต็มดิครับ
อ้าวผมพีรุษเลยครับ เนี่ยแผ่นรองเมาส์ใหญ่ๆกี่บาทวะ
สองร้อยก็ฉ่ำแล้วกูใช้สองร้อยเนี่ย
โลกาอยู่ริมบ้านตัวหนึ่งเห็นแล้วโว้ยวิ่งไปหน้าบ้านแล้วโว้ยเกมยิงหน้าบ้านเลยโว้ย
โอเค โอเคเพื่อน
ผมนี่ไก่มาเลยครับ
โอ้โห หลายตัวแล้วน่ะ
เฮ้ยกี่ตัววะ
สองตัวกำลังจะขึ้นบ้านนี้
เหม่งก็ไม่ได้เอาโล่มาปีนบ้านไม่ได้หลังบ้านมีกระสอบทรายป่ะมึง ต้นหลังบ้านมีกระสอบทรายเปล่า
ไม่
ไม่โดนเลยเฮีย โอ้ยเกิดมาอีกบานเลยว่ะมึงเก็บไปมันเกิดมาหมดเลยเฮีย
ผมไม่รู้สอง
เฮีย อ้ายตาย แป้งช่ำเลย ผมนี่ช่ำเลย ไปยิงแล้วกูก็ดิดออกไม่เฮียมันไส้ เอ็มซอมานะมึง
ข้ามไม่ได้ละ
ต้องถามมากก็ได้ฮะ มันมีหลายตัวนะมีห้าตัว
เหรอ
เออเกิดมาอีกสามตัวคิดเอา I can do it but you know but no can อ่าเก่งจังเลย
ตายหนึ่ง
แม่งพวกเยอะสัตว์กูยิงเสร็จกูออก เอาของมาเคลียร์กูด้วย ตึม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 
ไอ้เหี้ยกระโดดรถจะยิงกู โอ้ยตาย